ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีนะครับนะครับ พระนะครับ สมเด็จนะครับหลวงปู่คำดีพระอาจารย์คำดีนะครับ นะครับหรือหลวงปู่คำดีนะครับรุ่นแรกนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ มีราคาสูงนะครับ นะครับโดยเฉพาะนะครับ คนอีสานนะครับและก็เฉพาะคนจังหวัดเลยนะครับ ท่านมีบ้างหรือเปล่านะครับ นะครับ ไม่ต้องไปดูแล้วครับเหรียญของหลวงปู่คำดีรุ่นแรกนะครับ ผิดปลอมเพียบนะครับ แต่สำหรับนะครับ พระรุ่นแรกของนะครับหลวงปู่คำดีจริงๆก็คือพระสมเด็จนี่นะครับรุ่นแรกนะครับ นะครับ และก็นะครับสร้างเพียงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับ นะครับ นะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับสภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ที่ผมนำมาให้ท่านชมอยู่นี้นะครับ นะครับ องค์นี้นะครับ ราคานะครับ แปดพัน นะครับ แปดพัน ขึ้นนะครับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ต้นๆเลยนะครับ นะครับ นะครับ และก็ไม่ต้องห่วงนะครับที่อยู่ใน ประกาศขายนะครับไม่ว่าจะอยู่เว็บไซต์ของ ท่าพระจันทร์ท่า พะเนาท่าอะไรนะครับ ปลอมทั้งนั้นนะครับนะครับ นะครับ เพราะว่านะครับ พระสมเด็จนะครับ พระอาจารย์คำดีรุ่นแรกนี้นะครับสร้างนะครับในปีพศสองพันนะครับห้าร้อยสิบหกนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับ ในซุ้มครอบแก้วนะครับ สมเด็จขาสิงห์นะครับ ฐานสามชั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของด้านหน้านะครับดูนะครับ นะครับ พระสมเด็จนะครับไม่มีหูนะครับ นั่งบนฐานนะครับฐานขาสิงห์นะครับ ชั้นแรกนะครับจะมีชายผ้านะครับ นะครับ นี่นะครับ เหรียญนะครับเออพระในองค์พระนะครับ นะครับจะ มีนะครับ ขอบนะครับขอบปิ้นตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าด้านหน้าก็คือขอบปิ้นตั้งด้านหน้านะครับ ถ้าด้านหลังนะครับขอบปิ้นตั้งสองชั้นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกองค์นะครับในร้อยห้าสิบองค์นะครับ นะครับ เห็นไหมครับรูปพระอาจารย์นะครับคำดีนะครับรูปหลวงปู่คำดีนะครับ นะครับ เหมือน เป็นรูป เหมือนเลยนะครับ นะครับ ริ้วจีวรอะไรคมมากนะครับนิ้วนะครับ นะครับโดยเฉพาะนะครับนิ้วเท้านะครับเท้า นิ้วเท้าขวานะครับหงายฝ่าเท้านะครับ จะต้องนะครับติดนิ้ว เท้าขวาจะต้องมีนิ้วนะครับ ครบทั้งห้านิ้วนะครับ นะครับเรียงกันไปเลยนะครับหัวนิ้ว โป้กลางนางก้อยนะครับนะครับหงายฝ่าเท้านะครับอุ้งเท้านะครับเห็นไหมครับ นะครับ ของเก๊นะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ต้องติดทั้งห้านิ้วนะครับไม่ใช่ติด ติดนิ้วสองนิ้วก็ไม่ได้นะครับดูริ้วจีวรนะครับ ริ้วสังคตินะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมนะครับคมชัดนะครับ พระอาจารย์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่คำว่าคำดีนะครับ สระอำนะครับเป็นไม้เอกนะครับ นะครับขอบนะครับปิ้นตั้งเป็นสองชั้นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับเหรียญองค์นี้นะครับ นะครับองค์นี้ผมเช่ามานะครับนะครับราคานะครับ เช่ามา แปดพันห้าร้อย นะครับไม่ใช่ของเล่นๆนะครับ นะครับใครมีนะครับ ของแท้ส่งมาขายได้นะครับ แต่นะครับยากมากครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับคนที่มีนะครับ ก็ต้องหนึ่งนะครับ เป็นสารวัตรใหญ่เคยเป็นถ้าเป็นตำรวจต้องเคยเป็นสารวัตรใหญ่ที่จังหวัดเลยนะครับ ถ้าเป็นครูก็ต้องเป็นผู้อำนวยการนะครับ ถ้าเป็นนี่นี่ก็ต้องเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอนะครับ ถึงมีนะครับ สร้างนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ ตั้งแต่นะครับ เป็นพระอาจารย์คำดีนะครับ ปีตั้งแต่ท่านยัง นะครับยัง มีสมณศักดิ์เป็นพระอาจารย์คำดีนะครับ เป็นนะครับพระผงนะครับพระผงวะ ผสมว่านนะครับ นะครับ ไม่ใช่นี่ธรรมดาเป็นเนื้อว่านนะครับผสมพระผงผสมว่านนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ หน้าสองเส้นนะครับด้านหลังหนึ่งเส้นด้านหน้าหนึ่งเส้นนะครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ เส้นที่หนึ่งเห็นไหมครับ นี่ครับเส้นที่หนึ่งนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับตรง นี่นะครับ ชี้ตกเข้าหามุมนะครับ นี่คือเส้นเกศาของท่านเส้นเส้นด้านหน้านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับพาดมานะครับ จะตุทับไว้ด้วยนะครับสุมขอบแก้วนี้นะครับ นี่เส้นที่หนึ่งยาวออกมาเลยครับยาวพ้นออกมานะครับ นะครับ อีกเส้นด้านส่วนเส้นด้านหลังนะครับดูนะครับ ด้านหลังอีกหนึ่งเส้นนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ สอดลอดใบหูนะครับยาวขึ้นมานี่นะครับ นะครับ เส้นผมทั้งสองเส้นนะครับเป็นสีเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะเส้นเกศาท่านเหมือนกันนะครับ นะครับ ดูนะครับ มือนะครับมือขวาครับมือซ้ายนะครับ นะครับ ดูใบหน้านะครับเหมือนกับ หลวงปู่ยังมีชีวิตจริงนะครับดวงตานะครับ นะครับ ของปลอมนี้หมดสิทธิ์นะครับ ดูอักขระยันต์นะครับตัวคมชัดทุกอย่างนะครับ ครับ นี่นะครับ ให้ท่านดูเบื้องต้นนะครับถ้าใครมีนะครับส่งมาได้นะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับทาง ใครมีแบบนี้นะครับท่านนะครับ ขั้นต่ำแปดพันนะครับ ถ้าสวยถ้าอย่างองค์นี้นะครับมีโอกาสได้ถึงหมื่นขึ้นนะครับ นะครับ องค์นี้ผมเช่ามานานแล้วนะครับนานแล้วนานแล้วนานแล้วถ้ามาได้ นะครับ จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับ ไม่ใช่ เส้นเกศาเส้นเกศานะครับตรงครบทั้งสองเส้นนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ นิ้วเท้าขวานะครับครบนะครับดูริ้ว จีวรนะครับนะครับ ท่านดูแล้วไปเทียบกับ นะครับองค์ ตามประกาศขายตามเว็บเลยนะครับ นะครับ นะครับ คนละเรื่องกันนะครับไกลกันนะครับดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับเหมือนมีชีวิตจริงนะครับเมตตานะครับ นะครับดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคมมากนะครับนะครับดูเป็นว่านนะครับ ว่านอะไรยังไม่บอกนะครับ นะครับ แค่พิมพ์ไม่ถูกนะครับ โอ้ เหรียญหลวงปู่คำดีนะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่คำดีประภาโสนะครับ วัดถ้ำผาป่องจังหวัดเลยนะครับ ท่านเป็นศิษย์สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะครับ นะครับ เก๊ไม่ได้นะครับปลอมไม่เหมือนนะครับ ปลอมอะไรก็ปลอมได้ เส้นผมนะครับเส้นเกศาท่านนะครับยาวเลยนะครับดูลักษณะของ ครับขอบนะครับ ขอบปิ้นนะครับปิ้นตั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะครับ นะครับใครมีก็ส่งมาได้ครับที่นะครับ อ่า Gmail นะครับ อ่าโปลิศหน่อยนะครับสองหนึ่ง at gmail dot com นะครับหน้าช่องนะครับนะครับ ถ้าท่านมีแบบนี้นะครับ ครับขั้นต่ำนะครับ แปดพัน นะครับพันต่ำนะครับ ซื้อจริงนะครับหรือนะครับ เดี๋ยวผมจะติด Gmail ไว้นะครับข้าง หน้าปกคลิปนี้นะครับ นะครับกับเหรียญนะครับ กับ นะครับ พระนะครับ สมเด็จนะครับหลวงปู่คำดีรุ่นแรกนะครับพระอาจารย์คำดีรุ่นแรกนะครับ วัดถ้ำผาป่องจังหวัดเลยนะครับ เหนือนะครับเหนือ ว่านนะครับ